สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีจ้าวันนี้สาวบุรีรัมย์เป็นชาวสวนเลยค่ะ มาเฮ็ดหยังบัดนี้มาเก็บบักซีดาแล้วค่ะมื้อนี้ เก็บบักซีดาไปขายจ้ะ เนี่ยค่ะ ที่ป่าบักซีดาจ้ะพี่น้อง อยู่หลัง อยู่หลังอันนี้แหละค่ะ อยู่หลังไอ้อยู่หน้าสวน <laughs> เป็นหลังสวน อยู่หน้าสวนเลยจ้ะทางเขา แต่ก็จะเจ็บไปพุ่นละค่ะ พูน <laughs> ใบบ่ไหวดำบ่เด่นต้นแรกเลยค่ะนี่ต้นแรกต้นแรกกำลังเก็บเนาะแต่มาเบิ่งบักซิดาภูมินี้พี่น้อง อันนี้คืองาเดียวแหม เบิ่งค่ะ หน่วยเพิ่นกับบ่ใหญ่นะมันดกโพดเนาะ เฮ็ดจังได นี่ค่ะ อันนี้หน่วย อันนี้มันมีหน่วยเดียว มันดกหลายมันก็สิบ่ใหญ่ซั่นบ่ ก็ใหญ่พออันนี้อยู่จ้ะนี่ บักซิดา แค่จะมาเก็บบักซิดากันเด้อค่ะเด้ออืมเบิ่งเนี่ย อันนี้อายเพิ่นถิ่มไว้ให้เบิ่งพี่น้องเพิ่นยัน เพิ่นยันมาแล้วสิบ่เห็นบ่ได้เบิ่ง เพิ่นเลยเก็บ เก็บไว้ให้ค่ะเพิ่งแกะถุงออกแล้วจ้ะ เนี่ยแกะถุงออก ฮ้อนขนาดพี่น้องเอ้ยว่าเป็นชาวสวนเบิ่งเนี่ย เขาก็จะเก็บแบบนี้เนาะค่ะนี่ เก็บขวน นี่เป็นเฟืองค่ะ อันนี้น่าจะได้แล้วนะแต่ว่าหน่วยเพิ่นพอได้แล้วแหละ หน่วยบ่ใหญ่แหมมันโดกโพดหรอบ่ แมวไว้แล้ว เก็บขวนจังซี่บ่ อันนี้สาวล้ำก็บ่รู้เด้อค่ะเพื่อแรกเขาเด็ดจังไดก็บ่รู้คือกัน <laughs> เนาะ เดี๋ยวต้องถามแม่ก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสิพิสูจน์เขาอีกแหละเนาะ ดกดกเลย กิ่งเดียวหกหน่วย <laughs> เอากิ่งเดียว กิ่งเดียวเลยขายกิ่งเดียวพอเลย ถึงบักซีดา ลางบักซีดาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เก็บบักซีดาสองกระตา เบิ่งค่ะพี่น้องว่าเป็นสาวสวนพี่น้องเก็บบักซีดา ไปค่ะ โอ้โหบ่ บ่ง่ายๆเลยค่ะพี่น้องแม่เป็นชาวสวนนี่บ่แม่นง่ายๆเลยจ้ะ ฮอนแดดเลยค่ะเด้อฮอนคักแดดโคพะงาน นี่ได้แล้วได้แล้ว ใช่หรอ คนเพิ่น วุบ เอาบอลนั่นนี่ ได้ไหม สองน้อยน้ำกัน พี่น้อง โอ้โหจักหน่วยนี่เต็ดไปแล้วสองหน่วย ตรงนี้ เรื่องนี้นี่ อันนี้ได้ยังไม่รู้นี่หนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วย สี่หน่วยห้าหน่วย หกหน่วยโอ้ยงานนี่หักละ โอ้โหหกเจ็ดหน่วย โอ้พี่น้องพี่น้องพร้อมเก็บบ้าง โอ้ซึมเนาก็มีพี่น้องมันห่อน นี่ค่ะพี่น้องบักสีดา น้อยน้อยน้อยใหญ่จ้ะ นี่ก็ท่านได้แกะ เด้อพี่น้องเก็บบักสีดา บักสีดาหน่วยใหญ่ๆ เนาะเป็นพุ่มเป็นพวงเลย ไอ้ผิวเสียก็มี โอ้โห ที่ พี่น้องที่ดาสุกทิม ที่ดาสุก นี่ก็เน่าโอ้โหอันนี้ไหม เฮ้ยอุ้ยมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยอยู่ตรง ดู คนเก็บ โอ้โห โอ้ตรงนี้ไหม เก็บ เอ้ยตรงนี้มันสวยนะ งามกว่าเอาให้ กล้วย อ่องโหหน่วยบอกอ้วนเลย สุกละ ไหนอะ
เดี๋ยวไม่ต้องไม่ต้อง ต้น ครับ ครับ เยี่ยมนะ มันหอดดีเลยบอบอมันตัดมาเลย ตัด เอาตรงนี้ตัดยาง เล็บเออ
เหนียว โอ้สุกก็
อืม
พี่ลูกนี่นั่นนะ ใส่
ไปแล้วมั้ง
บ่อยู่แล้ว เบิ่ง คืออยู่ดีเถอะวะ โอ้ยสงสัยเพิ่งเฮ็ดแล้วมั้งนี่ บา เพิ่นน่ะพ่อ อุ๊ยพ่อบอกว่า มันบ่กิน ผัก ผักหนอกโอ้โหจะเหลือ <laughs> กินไปหมดละ ตอนนี้ก็เอาไอ้ เอาบักซีดา เด้อบัดทีนี้ก็จะเป็นบักซีดานี่จ้ะ ปลานิลกินทุกอย่างพี่น้อง น่ะ กินซีดาแล้ว <laughs> กินเบิดพี่น้อง แม่เพิ่น บักซีดามันเน่าพี่น้องซีดามันเน่าๆที่แมงเจาะอิหยังเจาะสินะ ก็เอามาปาด บางๆแม่เพิ่นปาดบางๆให้มันกินง่ายๆเพิ่นนะ เอามาเทลง ให้ปลากินพี่น้อง ไว้ถุงมือมาด้วย เอาไปไว้ใส่นถุงมือ ทางนี้บ่มีบ่ อืม ใหญ่ๆกัน มาทางนี้หมดละ ต่ำต่ำมาหอดพี่แล้วพี่น้อง ตัวใหญ่เติบก็มีตัวน่ะ ตัวนี้ใหญ่ มันที่กินยังกินอยู่เนี่ย ซุ้มนี่บ่กินอิ่มแล้วได้บิร้อยหนีละ ซุมนี่กินดีทั้งทีมโอ้โหเพิ่นถา อืมของมากเพิ่นผักใบเขียว อืมยอดอันนี้จ้ะใบชูรสจมเลยพี่น้อง ดึงจมลงไปเลย นี่วันนี้มันเลี้ยง เลี้ยงปลาเลี้ยงกบแล้วก็เลี้ยง แล้วก็เก็บฝรั่งเอาไปขายจ้ะเก็บบักซีดาได้อ่าสี่สิบเอ็ดถุงจ้ะสี่สิบเอ็ดถุงขายถุงละยี่สิบห้าบรูจะขายหมดบ่พี่ชายเอาไปขายจ้ะพี่ขายพี่ชายอยู่ห้วยแถลงขายอยู่ห้วยแถลงจ้ะมาเก็บให้มื้อนี้อุ้ยมันพอดีมันพอเก็บนะจ๊ะว้ายมันดึงจมลงไปเลยจ้ะพี่น้องจมลงไปเลยพี่น้องใกล้จะได้บ่อหนึ่งแล้วบ่อน้องแอแดงมอเดะมอ <laughs> บ่อแหนแดงใกล้แล้วใกล้แล้วเสร็จแล้วบ่อแหนได้แล้วมอดึงหั่น <laughs> ปานว่าอาบน้ำเหงื่อเฮ้ยแนมก็ไม่ค่อยเห็นนะขุดลงไปบักจกหนึ่งแล้วก็คูนี่ก็จะสูงขึ้นมามันก็จะได้คูก็จะได้สูงขึ้นแข็งแข็งนี่เดี๋ยวอันนี้ก็ห้างถ้าเฮ็ดแบบนี้มันต้องแบบนี้อืมได้บ่อหนึ่งแล้วบ่อซ้ำๆกับอันนั้นแหละแต่ว่ามันจะอยู่ในพื้นดิน อืม อุ้ย บ่อเก่าเป็นผายางหนูกัดขาด บ่รอด ก็เลยมาขุดเอาเองเลย เดี๋ยวเอาผายางมาลอง เป็นบ่อแหนแดง หน้าแดงหมดเลยอ่ะ แดงก็อากาศเด้เพราะมันแดงกับแดดเด้ อากาศมันร้อน แดงหมดเลย โอ้ยไม่หนามันร้อนวูบวูบ แม่ครีมกันแดดเอาอยู่มาแล้วนี่ <laughs> แดง <laughs> เปียกก็เพราะเปียก ขอบคุณค่ะทุกคนที่ติดตามสับลำด้วยค่ะเด้อ คลิปนี้ก็สับลำฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ สวัสดีจ้ะ